สวัสดีค่ะสารคดีพิเศษชุดกองทับบกกองทับคู่แผ่นดินวันนี้จะถ่ายทอดภารกิจในการพิทักษ์และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ของกองทับบกด้วยจิตวิญญาณแห่งความจงรักภักดีข้าพเจ้าขอกะทำสัางว่าข้าพเจ้าจยอมตาย เสรภาพและคว,วามสงบแห่งประเทศชาติข้าพเจ้าจะอยู่ในศีลธรรมของศาสนาข้าพเจ้าจะเพื่อ งงารรรปคออะะบชยพิธีกระทำสัตยปฏิญาณตนต่อธงชัยเฉลิมพลเป็นพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ของทหารด้วยธงชัยเฉลิมพลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระมหากรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแก่หน่วยทหารนั้นมีองค์ประกอบที่สำคัญ3ประการคือ พื้นธงหมายถึงชาติส่วนบนยอดธงบรรจุพระพุทธรูปหมายถึงพระพุทธศาสนาและเส้นพระเจ้าของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหมายถึงองค์พระมหากษัตริย์เป็นสัญ,ญลักษณ์แห่งการหลอมรวมสามสถาบันหลักคือชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ที่เหล่าทหารทั้งปวงจักต้องพิทักษรักษาเชกเช่นการรักษาธงชัยเฉลิมพลของหน่วยตนไว้ด้วยชีวิตเมื่อเวลาทําการรบ ก็เป็นเครื่องนำความองอาจแห่งหมู่ทหารทั้งปวงให้ต่อสู้ฆ่าศึกศัตรูมีชัยชนะด้วยความกล้าหาญคำว่าพระมหากษัตริย์หมายถึงนักรบผู้ยิ่งใหญ่หรือจอมทัพผู้ทรงนำทัพออกปกป้องประเทศจากอริราชศัตรูทรงเป็นผู้อภิบาลบำบัดทุกบำรุงสุขแก่อนาประชาราษฎรนำพาชาติให้เจริญรุ่งเรืองและดำรงความเป็นชาติไว้ได้อย่างมั่นคง และพระราชกรณียกิจของพระมหากษัตริย์ไทยที่นอกเหนือไปจากการเป็นนักรบก็คือการเป็นนักพัฒนาดังเป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรรัชกาลที่9พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยยนราษฎรทั่วประเทศก่อเกิดเป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากกว่า4พันโครงการเพื่อช่วยเหลือราษฎร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารก็ได้โดยเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีไปทุกพื้นที่ในพระราชสถานะราชองครักษ์กระทั่งเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัติเป็นมิ่งขวัญปวงประชากองทัพบ,บกได้ปฏิบัติภารกิจในการถวายอารักขา และรับสนองพระราชดำริต่างๆนับเนื่องจากราชการที่9มาจนถึงรัชกาลปัจจุบันด้วยพระราชปณิธานในการสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชการณียกิจต่างๆในรัชกาลที่9ตลอดทั้งพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ล้วนมุ่งประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรกองทัพบก จึงสนองพระมหากรุณาธิคุณและน้อมนำแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงทุกพระองค์มาดำเนินโครงการต่างๆเพื่อช่วยเหลือประชาชนการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและในโอกาสสำคัญต่างๆอันเกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมาหากษัตริย์เป็นการแสดงออกถึงความเทิดทูนและจงรักภักดีที่กองทัพบ,บกยึดมัน่นนอกเหนือไปจากนั้นกองทัพบ,บกยังมีภารกิจสำคัญในการสนองพระราชดำริต่างๆที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคงประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น สมดังพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำความดีด้วยหัวใจเป็นโครงการหนึ่งที่กองทบ,บกยึดถือปฏิบัติอย่างเต็มขีดความสามารถด้วยการสนับสนุนศูนย์อำนวยการใหญ่จิตอาสาพระราชทานและการจัดกิจกรรมจิตอาสาทั้ง3ประเภทได้แก่จิตอาสาพัฒนาจิตอาสาภัยพิบัติและจิตอาสาเฉพาะกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสนับสนุนจิตอาสาเฉพาะกิจในการถวายความปลอดภัยด้วยการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่มาเฝ้าทูลละองทุลีพระบาทรับสเสด็จกองทัพบ,บกได้จัดทำโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวังในพื้นที่ศูนย์ฝึกจิตอาสาภาคสองเพื่อใช้เป็นสถานที่ในการฝึกภาคปฏิบัติวิชาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ ให้แก่ทหารกองประจำการกำลังพลครอบครัวชุมชนรอบค่ายตลอดจนสร้างความสามาคัคคีและความเข้มแข็งของประชาชนในพื้นที่โดยรอบและจังหวัดใกล้เคียงนอกจากนี้กองทัพบ,บกได้รับสนองพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมาราช,ชกุมารีในการจัดตั้งโครงการทหารพันธ์ดีโดยดำเนินการด้วยวิธีกสตรกรรมธรรมชาติอาทิ เกษตรอินทรีย์การปศรุสัตว์และการประมงเป็นต้นเพื่อส่งเสริมให้ข้าราชการทหารครอบครัวและทหารกองประจำการสามารถผลิตอาหารที่ปลอดภัยสำหรับบริโภครวมถึงนำไปขายเพื่อลดรายจ่ายและเพิ่มรายได้พระองค์ทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของการสร้างความยั่งยืนทางด้านอาหารทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หน่วยทหารพันธีที่มีความพร้อมจัดตั้งเป็นศูนย์เพื่อนช่วยเพื่อน เพื่อให้ความช่วยเหลือในเรื่องต่างๆดังนี้ศูนย์ผลิตเมเล็ดพันธุ์พืชพระราชทานศูนย์ผลิตสัตว์ปีกพระราชทานและศูนย์ผลิตพันธุ์ปลาน้ำจืดพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนจำนวน11ศูนย์ ปีพุทธศักราช2563สมเด็จพระนิษฐาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพร,รัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีได้มีพระราชกระแสรับสั่งให้หน่วยทหารพันธีดำเนินการโครงการทหารพันธีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัยควบคู่ไปด้วยโดยนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลให้กับโรงเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดารรวมทั้งชุมชนในพื้นที่ใกล้เคียงเพื่อให้มีแหล่งโปรตีนอาทิย์ ไข่ไก่ไข่เป็ดกบปลาและพืชผักพื้นถิ่นที่ปลอดสารเคมีเป็นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและปลอดภัยสำหรับประกอบอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงให้กับชุมชนและพื้นที่ใกล้เคียงทำให้นักเรียนและราษฎรในพื้นที่มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นเพื่อเป็นการสนองพระราชดำริและแบ่งเบาพระราชภาระ กองทบบกได้น้อมนำพระราชกระแสรัรบสั่งดังกล่าวมาขยายผลการดำเนินงานในชื่อโครงการโรงเรียนต้นแบบตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยร่วมกับภาคีสนับสนุนการดำเนินการด้านเกษตรกรรมของโรงเรียนให้มีผลผลิตหมุนเวียนใช้ในการบริโภคอีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนและโรงเรียนสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงพระมหากรุณาธิคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีต่อปวงชนชาวไทยนับเนื่องแต่อดีตจวบจนปัจจุบันปรากฏให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ก่อให้เกิดความรักและความศรัทธาของปวงพระศกนิกรมาทุกยุคทุกสมัยจึงนับเป็นเกียรติยศและความภาคภูมิใจของกำลังพลทุกนายของกองทัพบ,บกที่ได้ปฏิบัติภารกิจต่างๆสนองพระราชดำริได้แบ่งเบาพระราชภาระได้เดินตามรอยเบื้องพระยุค,คลบาท และได้ถวายความปลอดภัยแม้ต้องแลกด้วยชีวิตเพื่อพิทักษ์ราชัน์ ไม่เพียงแต่ภารกิจหลักของกองทัพบกเท่านั้นนะคะแต่อุดมการแห่งความรักและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ยังได้รับการถ่ายทอดและปลูกฝังไปยังครอบครัวของกำลังพลทุกนายในกองทัพบกและขยายผลไปสู่ประชาชนด้วยเพื่อรวมหัวใจของคนไทยให้เป็นดวงเดียวกันทำรงรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์สถาบันหลักของชาติให้อยู่คู่ชาติไทยสืบไปสาหรับวันนี้สวัสดีค่ะ